สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับใน Tiny T Review นะครับ ก็ review เกมก็อีกรอบนะครับ อันนี้ก็มา review เกมเก่าๆมานะก็คือ Facebreaker นะครับ เกมนี้ก็ต่อยมวยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็แค่ แต่ต่อยกันก็ ผมก็บอกไม่ถูกนะฮะ เดี๋ยวดูเองแล้วกันนะ ก็ไฟนี่คือแบบสู้ไปเลยนะฮะแต่ผมไม่เอา ผมชอบเนื้อเรื่องนะ Brawl for it all นะครับ ก็มันก็จะมีระดับปกตินะ ก็คนคุณก็น่าจะรู้อยู่นะฮะว่าผมจะไม่เลือกระดับต่ำสุดนะ เพราะว่าเดี๋ยวกูไม่หลอกนะฮะต้องเลือกอันนี้ฮะโอเค ไอซ์ครับ อันนี้ผมเพิ่งเล่นเมื่อกี้นะฮะ โอเค อะไรดีวะ เอาโมโลทอฟกันนะ บึกเนี่ยพี่บึกพี่บึก ช่างมันเลยไม่ต้องดูโอเค The Arcade ก็คือ อะไรวะ โอเค ก็สถานที่เกมนะครับ ไม่มีอะไรมากฮะก็ลุยตามปกติ โอเค ทิปฮะ มันก็อ่านไม่ออกครับ อ่านภาษาอังกฤษไม่เป็น
You sure you wanna do this? You gonna get worked, bruh.
อะไรของมัน วะ พูดเลยให้กูฟัง เอ้าอะไรวะ โอเค โอ้ นี่ลำมวยให้กูดูก่อนนะ นี่ อ้าวลำมวยบ้านแกผมทำงี้ นี่กูต่อยหน้าตัวเองฮะ เนี่ยกูบ้า ไปกินไวอาก้ามา <laughs> ทุเรศเป็นบ้าเลยกู อย่าไปสนใจอีนี่มากนะฮะ มันก็แค่มาโชว์ป้ายเราหนึ่งเราสองเราสามนะ คนที่ผมอยากต่อยมากที่สุดก็ไม่ใช่ไอ้เวนที่ผมอยากจะต่อยด้วยนะ แต่ไอ้ที่ผมอยากจะต่อยด้วยที่สุดก็คือไอ้ผู้หญิงเมื่อกี้อุ๊ย นี่ไม่ได้แดกหรอกอู้อู้ไม่ได้แดกหรอกอู้อู้ อู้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 อ๋ออาโจ โดนหมัดที่ระเบิดกูหน่อยไหม การทำไม่ตายก็ง่ายๆฮะอัดให้เรื่อยๆครับเอ้ยขี้กระจายเอะ โอเค เรียบร้อยฮะ โอ้โห เฮ้ยทำไมมันง่ายอย่างนี้วะ
Nah, it sound like thunder in my head.
อะไรของมัน วะ ก็เอ้แต่ผมก็ว่าหน้าคนนี้นี่เวลาโดนต่อยเละผมก็ว่าน่าจะหล่อที่สุดแล้วมั้งเนี่ย ตัวที่เหลือก็อย่าไปคิดอะไรมากฮะ ต่อไป KO ฮะก็ต่อไปสตีฟอะไรวะ นี่ขนาดระดับแบบ normal นะเนี่ย มันยัง
You are less worthy than a nice
มาฮะ คือทุกตัวมันต้องสัมภาษณ์สดกันนะฮะแล้วก็จะพูดเลยก็ไม่รู้มันนะ
with an enchanted that
สงสัยมันคงไปโรงแรมม่านรูปมาก่อนนะฮะนี่เห็นไหมฮะมันตั้งท้องเลยนะเนี่ยโอ้ผู้ชายบ้ามันตั้งท้องอ้าวสตีฟมันต้องอยู่ทางขวาไม่เหรอจะได้เห็น
ถ่ายผมร่วง
มันกูต่อยหน้าทุกรอบนะ <laughs> กินไวอาก้าอีกรอบแล้วกูโอเคอ่ะ ผู้หญิงมาโชว์อีกรอบฮะช่างแม่งฮะโอ้โชว์เข้าไปอ่ะ โชว์ความเซ็กซี่อะไรก็ช่างมันเถอะครับโอเคเริ่มมาก็ บานมาแล้วอุ๊ยไอ้สัสอุ๊ยไอ้เหี้ยโอ้โหบุ๋มโบเด้อเออโอ้โอ้ตอนแรกไม่เหมือนง่ายฮะโอ้แม่งโอ้โอ้มันก็ง่ายจริงฮะโอ้ไอ้สัสเฮ้ยเดี๋ยวไอ้สัสไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยกูไม่ไหวกับมึงแล้วอุ้ยเอ๊ะสัสอุ้ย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 โอ้ตอนนี้บล็อกกูแตกแล้วอุ้ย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 เอ๊ะโอ้เออเออโอ้ คนดูก็อย่าว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้กูกากไปแล้ว ก็คือน็อกได้มากสุดก็คือ3ครั้งนะครับมึงมาทำไมมึงมาทำไม เดี๋ยวกูจะ Facebreaker ให้มึงดู อุ้ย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  อุ้ย เออ มันจะ Sky Breaker แต่มันไม่เอานะฮะ ก็ดีฮะนี่ฮะมาทำไมมาทำไมมาทำไมไอ้บ้านนาและอุ๊บหนวลน้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้สุด จะ อุ้ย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 สุด กาดกูแตกแล้วมึงทำกาอุ้ยไอ้สุด Sky Breaker อ่ะ Ground Breaker นี่วะอ๋อถ้าเป็น Sky ก็คือมันจะเป็นเลเวล3นะตอนนี้จะเป็น Bone Breaker กันนะก็คือกระดูกอะโอเคสีเขียว Bone Breaker สีส้มก็โอ้ยไอ้ Sky Breaker ฮะนี่ โอเคโอ้ย swinging โอ้ยไอ้ โอ้ยโอเค กลับโตกลับเอ้ยโอ้ย Sky Breaker โอ้โดนหมัดไวอาก้ากูไป อุ้ย อุ้ยไอ้อุ้ยจะบุกเอ้ยจะ Facebreaker ไอ้ว่า เอ้ย โอ้ยไอ้โอ้โห กูไม่ยอมโดนตอนท้ายหรอกเฮ้ย ต่อยกูน็อกทีหนึ่ง ไม่มีไวอาก้าแดกด้วย กูไม่น่าตั้งท้องก่อนเลยกูเลยขยับเกิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคลาวสองมาแล้วรำคาญมากเลย อะไรของมันเอาเข้าไปเอา โอ้ยไอ้ยุก โอ้ยไอ้สัตว์ไอ้ผู้หญิงเวรนั่นแม่ง โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้โห โอ้ยโอ้โหโดนมึงน่าจะโดนหมัดประจันบานกูนะ อุ้ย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  นี่ ไม่รู้ลิสต์กูซะแล้วโอ้โอ้คนเทพมันเป็นยังไงโอ้ย โอ้ยเดี๋ยวมึงต้องโดนชาล็อกอัดโอ้ย โอเคโอเคโอเค Sky Breaker ครับโอ้ยพวกความสะใจ2ฮะถ้า3ก็คือมันเรียบร้อยฮะมันแพ้ฮะอุ้ยเอาไอ้เอ้ย stun เลยกู รัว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 เอ้ยโอ้ย face กูอด face เลยแม่ง ทำไมไอ้นี่มัน face ยากจังวะ มึงไปทำหน้าเด็กมา อุ้ยโอ้โหกูน่าจะอัดเมื่อกี้นะเซ็งมากเลยเอ้ย เอ้ยอะไรวะเอ้ยอุ้ยอุ้ยโจโจ Ground Breaker ฮะเรียบร้อยฮะน็อกเอาท์ฮะเย้ไม่ต้องแดกไวอาก้าด้วย ทำไมต้องเป็นกูวะ อ๋อสงสัยมันคงโดนตุ๋ยมาฮะเนี่ย
เหมือนก็เคยโดนข่มขืนเลยฮะ
เนี่ยหน้าตาแบบนี่ขนาดไม่โดน Facebreaker นะยังขนาดนี้
แม่งคังคกโดนเหยียบดีๆนี่เอง
โอเค arcade จบแล้วนะ ก็ผมก็จะเล่นอีกอันดูให้ดูนะก็คือเคสนะโอ้ยเฮ้ยไอซ์นี่หว่าตัวที่กูชอบ โอเค ไอซ์ ปกติผมก็ชอบไอซ์นะมันสไลด์หนอนได้แต่ผมก็ ไม่อยากลอกเลียนเท่าไหร่นะครับโอเค โอเค
If this is your first time, the Iceman's gonna take it real slow.
มันน่าจะบอกว่าเย็ดตูดกูมันนะครับ ก็แปลมั่วผมก็มั่วจริงอะโอเคเนี่ยโอ้โหหน้าตาดีฮะหล่อซะด้วยฮะหัวเหม่งฮะไปบวชมาฮะ โอเค อุ้ยกูรำคาญจังว่ะเนี่ย อุ้ยเอ้ยมาทีก็สไลด์หนอนกูเลยเอ้ยเอ้ยโจเอออุ้ยเอ้ยเออเออโอโจโอโจเออเออ อุ้ยสังเกตได้นะฮะก็คือศัตรูมันชอบอัดล่างกูนะไม่ชอบตุ๋ยไข่กู มึงโดนแล้วสกายเบรกเกอร์ของครูนะครับไปเลยไปเลยลงนรกไปซะเธอที่รักอุ๊บ อุ้ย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 ไอ้สัสเอ้ยกูไม่ให้มึงเฟซกูหรอกไอ้สัสเอ้ยมึงเฟซกูเอ้ยโอ้ยอุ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 ้ยเอ้ย Bone Breaker ครับลอยเลยเอะ แล้วที่เจ๋งมากครับอุ้ยไอ้เอ้าโอ้โหเอ้า ไม่โอ้โหโอ้โห ไม่ยอมโดนง่ายๆหรอกครับเอ้ยโอ้ยโดนกูโดนง่ายๆก็ได้โอเค อุ้ยเออพอมันรัวแล้วมึงก็รัวจริงว่ะโอ้โหโอ้ อ๋อโกรธเหรอโกรธเหรอโดนตุ๋ยมาเหรออุ๊บอุ้ย Bone Breaker กูอุ้ย เออโอ้โหทีนี้กูโดนรัวเลย สงสัยผมคงได้ใจเกินไปอะ แม่งโอ้แม่งต่อยกูจนกูสตันนะคิดดูดิโอ้โหแม่งโอ้ยโอ้ย แม่งเคาน์เตอร์กู โอ้ อุ้ยแต่ไวอาการอบนี้คงไม่พออุ้ยอุ้ย อุ้ย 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 โอ้โหโอ้เจ็บเจ็บเจ็บสิมึงเจ็บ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 อุ้ยเด็ก ย้อนได้นี่เป็นปัญหามากฮะถ้ามันบล็อกเนี้ยมันจะดีหน่อยฮะนี่ ไม่รู้จักกูซะแล้วอุ้ยโอ้โหไม่ เฮ้ย เซ็งฮะเนี่ยโดนน็อกรอบนึงนี่กูเริ่มเมาแล้ว พลังไวอาก้าเริ่มหมด โอ้อันนี้ไปอาบอบนวดมา เหมือนมันเป็น อะไรก็ไม่รู้นะฮะเอ้า เฮ้ยโอ้ยโอ้ ทีหลังกูกด skip แล้วไอ้ผู้หญิงเวทเนี่ยไอ้สัสโดนรัวเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยเว้ย โอ้แม่งโอ้วิดพื้นโอ้โห แม่งฟิตฮะเมื่อกี้เห็นไหมฮะนมดึงนะฮะ โอ้โห มันบอกว่ากูกากฮะ นี่นะอย่าไปคิดนะ โอ้โห โอ้โห ไข่วะเนี่ย ถ้าจะไม่ตัวไม่ใช่กูนะฮะ อดเลย เซ็งนะฮะ เราไปดูรอบอื่นแล้วกันนะโอเคแค่นี้ก็